สวัสดีครับกลับมาพบกับ Catch5 IT ครับเวลาดีๆ1 ทุ่มตรงนะครับที่เราจะกลับมาเจอกันวันนี้ผมก๊อฟ IT Man ครับก็จะแนะนำวิธีการลงทะเบียนเดินทางข้ามจังหวัดผ่านเว็บไซต์หยุดเชื้อเพื่อชาติครับต้องบอกว่าปัจจุบันนะครับ13 จังหวัดที่เป็นพื้นที่สีแดงเนี่ยเขาระบุไว้ว่าต้องมีการลงทะเบียนเข้าออกเมื่อเดินทางข้ามจังหวัดนะครับเราเลยจำเป็นต้องลงทะเบียนครับเพราะว่าเอาไปใช้เป็นเอกสารหลักฐานในการเวลาตรวจสอบจากเจ้าหน้าที่ว่ามีด่านตรวจนะครับเราก็ลงทะเบียนแล้วนะครับเพราะประโยชน์ของเขาก็คือสามารถตรวจสอบย้อนหลังเวลาเราเดินทางได้นะครับอันนี้ก็เป็นประโยชน์นะครับเอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าขั้นตอนในการลงทะเบียนนั้นทำยังไงไปดูกันเลยครับ ครับเดี๋ยวเรามาเริ่มขั้นตอนในการลงทะเบียนเดินทางข้ามจังหวัดครับก็คือเราต้องลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์หยุดเชื้อเพื่อชาตินะครับซึ่งผมทิ้ง link ไว้ด้านล่างแล้วกด link เข้ามาได้เลยครับก็จะมาเข้าหน้านี้นะหน้านี้ก็จะบอกว่าเราต้องกรอกข้อมูลเพื่อได้เอา QR code เนี่ยเวลาเจ้าหน้าที่ตรวจสอบนะครับเราก็จะเป็นหลักฐานนะก็จะบอกประมาณนี้นะครับก็กดลงทะเบียนครับลงทะเบียนเขาก็จะบอกว่าเขาจะจัดเก็บชื่อนามสกุลหมายเลขบัตรประชาชนนะครับและเบอร์ติดต่อนะครับสถานที่เวลานะครับเพื่อนำไปเป็นข้อมูลเนี่ยระยะเวลา60 วันนะครับเป็นระยะเวลา60 วันสำหรับการเก็บข้อมูลนี้แล้วก็จะถูกลบออกนะครับอ่ะแล้วก็กดยอมรับครับเราต้องยอมรับอยู่แล้วนะครับกดต่อไปครับต่อมานะครับให้เราลงทะเบียนก็คือใส่ชื่อครับเมื่อเราใส่ข้อมูลผู้เดินทางนะครับก็เรียบร้อยก็กดต่อไปครับจากนั้นก็คือเดินทางจากไหน ก็วิธีการง่ายสุดก็คือใส่รหัสไปรษณีย์ครับเราจำรหัสไปรษณีย์ได้ใช่ไหมแล้วก็ใส่รหัสไปรษณีย์นะครับแล้วก็มาดูว่าตรงไหนตรงกับเราของเราหรือเปล่านะครับปุ๊บนะครับแล้วก็ต่อไปปลายทางเป็นที่ไหนจังหวัดอะไรนะครับอย่างผมเนี่ยสมมุติว่าเราไปทางอย่างเช่นมันเป็นทางผ่านนะครับอาจจะเป็นจังหวัดที่เราผ่านไปด้วยนะครับก็คือจังหวัดที่เป็นพื้นที่สีแดงหรือเป็นจังหวัดหลักที่เราจะไปนะครับแต่ว่าผมจะไปอรัญญประเทศใช่ไหมครับผมก็จะเป็นอย่างนี้นะครับปลายทางที่1นะ มีปลายทางที่2ด้วยนะครับก็สามารถใส่ลงไปเพิ่มเติมได้นะครับสูงสุดเนี่ยเขาบอกแล้วว่าได้3ปลายทางก็คือ3สถานที่นะครับก็คือ3จังหวัดก็ต่อไปครับจากนั้นเวลาครับเวลาที่เราเดินทางนะครับเราก็ต้องกำหนดช่วงเวลาว่าเราเดินทางประมาณไหนอาจจะเป็นช่วง9โมงนะครับเวลากลับด้วยจะกลับไปถึงกรุงเทพกี่โมงเผื่อไว้แล้วก็ระบุเหตุผลในการเดินทาง จากนั้นกดต่อไปครับเมื่อกดเรียบร้อยเสร็จนะครับนี่คือจะได้หน้านี้ขึ้นมานะครับแล้วเราก็กดยืนยันครับพอกดยืนยันเราจะได้ในส่วนของ QR code ตรงนี้เอาไว้ไปในส่วนของการถ่ายรูปก็ได้นะครับหรือเก็บหน้านี้ทั้งหน้าเลยหน้านี้นะครับแคปไว้นะครับถ่ายรูปไว้หรือแคปไว้ก็ได้นะครับเพื่อเอาไว้เป็นหลักฐานนะครับส่งไว้ในไลน์เกิดเจ้าหน้าที่ตรวจสอบแล้วก็ยื่นตรงนี้นะครับให้เขาดูว่าเราลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะครับนำมาเป็นหลักฐานได้นะครับ ครับและนี่ก็คือขั้นตอนในการลงทะเบียนเดินทางข้ามจังหวัดผ่านเว็บไซต์หยุดเชื้อเพื่อชาตินะครับที่เราควรรู้นะครับเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยในการเดินทางข้ามจังหวัดเนี่ยเราควรจะต้องลงทะเบียนแบบนี้ไว้เพื่อในการตรวจสอบย้อนหลังนะครับเผื่อเกิดเจอปัญหากันจริงๆในอนาคตเนี่ยเราจะได้มีหลักฐานและยืนยันว่าเรานั้นทำถูกต้องตามกฎหมายที่ระบุไว้นะครับเอาละครับถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับช่วยกดไลค์กดแชร์เราด้วยนะครับแล้วต้องขอบคุณทุกกำลังใจในการกดติดตาม Subscribe เรานะครับอยากเพิ่มกำลังใจเราครับช่วยกดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับ Catch5 IT ครับ